สวัสดีครับพี่ท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา300 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสไลด์พีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจตรงไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผมนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะนี่ รายการที่1ครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง นี่ รายการที่1นะพี่นะถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์500 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผม ครับนี่300 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นรายการที่2องค์นี้ผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะผมไม่มั่นใจว่าจะเป็น หลวงทางหลวงพ่อทองวัดเขากบหรือเปล่านะเนี่ย พี่ๆลองพิจารณากันดูผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะแต่ผมมองว่าพิมพ์ทรงเหมือนพ่อทองวัดเขากบเลยครับผมองค์เนี้ย เนี่ยลองค่อยพิจารณากันดูครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะผมต้องแจ้งกันทุกคลิปเลยครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผมนี่ถูกใจยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะพี่นะนี่ อาจจะเป็นพิมพ์ทรงแบบนี้นะพี่นะองค์นี้รายการที่2เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นทางหลวงพ่อทองวัดเขากบหรือเปล่านะแต่พิมพ์ทรง เอาเรียกว่าใกล้เคียงกันนะพี่นะเนี่ยพิมพ์ทรงใกล้เคียงกันเลยครับผม เนี่ย เราเก่าๆแบบเนี้ย นี่ครับ เนี่ยเราเก่าๆแบบนี้นะ ลองพิจารณากันดูก่อนครับผม เนี่ยเห็นไหมตะไบเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ย นะครับ300 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นรายการที่3จะเป็นเสือหลวงพ่อวงแต่จะเป็นรุ่นใหม่นะพี่นะเนี่ย จะเป็นรุ่นใหม่นะเป็นเสือหลวงพ่อวง เป็นรุ่นใหม่ครับผม จำไม่ได้ว่าออกพ.ศ.อะไรนะ รุ่นเนี้ย เนี่ย เป็นเสือหลวงพ่อวงนะพี่นะ เนี่ย นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4นี่เป็นสิงห์ ยกขานี่ ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็น งอหรือว่าจะเป็นกระดูกอะไรอย่างนี้นะพี่นะเนี่ยผมได้มาแบบนี้เลย ลองพิจารณากันดูก่อนนะพี่นะเนี่ย ผมได้มาแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นงอชอก็อันนี้ไปเลยนะพี่นะผมแบ่งปันให้ไปเลยนะเพราะว่าราคานี้ถ้าเป็นงอชอไม่น่าจะได้ในราคานี้นะพี่นะเนี่ยผมต้องแจ้งว่าผมไม่รู้นะเนี่ย เป็นสิ่งแบบนี้เลย นี่สวยเลยนะพี่นะเนี่ยครับ เนี่ยลองพิจารณากันดูก่อนครับผมนี่300 บาทครับผมรายการที่4นะนี่รายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5จะเป็นล็อกเก็ตไข่เด็กวัดเจดีครับผมรายการที่5ล็อกเก็ตไอ้ไข่เด็กวัดเจดี นะครับ26937ในโค้ดเขาครับผมเนี่ย300 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6องค์นี้นี่จะเป็น งอชอกระเด็นนะนี่ เจ้าของบอกเป็นงอชอกระเด็นเขาใส่ถุงซีลไว้อย่างดีเลยเป็นแกะราหูครับผม นี่ แต่ต้องไป ดูที่อีกทีนึงนะพี่นะว่าจะออก ทางเกจิทางไหนนะพี่นะผมก็ไม่ทราบนะแต่ดูเนื้อหาการแกะใช่ไหม นี่ดูแกะมาสวยงามเลยครับผมและนี่รอยจาน นี่ครับ รอยจานเต็มเลยครับผมเนี่ย 300 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นพระสมเด็จกูวัดโพเกียบ รายการที่7นี่ กูวัดโพเกียบรายการที่7จะเป็น6ชั้นนะพี่นะของนี้ จะเป็น6ชั้นรายการที่7ครับผม ครับ300 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่8ครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่9ตรงนี้จะเป็นตลับปิดด้านหลังนะ เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะพี่นะตรงนี้รายการที่9นะ รายการที่9ครับผมนี่ ครับในองค์นี้รายการที่9นะพี่นะ300 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบรายการที่10ครับผม นี่องค์นี้รายการที่10นะครับเป็นปิดตาหลังแบบ นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างรายการที่11เป็นเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างครับผม ปี2510ครับผมนี่300 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่12ครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นรายการที่13นี่จะเป็น หลวงพ่อเพี้ยนนะเป็นปั๊มเข่ากว้างหลังเต็มเลยนี่ หกกล่องแบบนี้เลย ตรงนี้รายการที่13นะพี่นะ นี่ครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินครับผม นี่มีเลขโค้ดนะพี่นะนี่ เลขโค้ดเขา15906นี่ มาแบบนี้เลยพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ ตรงนี้รายการที่13ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14จะเป็น วัวธนูหลวงพ่อผุดวัดวังเวียง นครปฐมนะพี่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับผมเนี่ย วัวธนู ลงรักปิดทองครับผมนี่ นะครับ300 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่15นะครับ300 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นหลวงพ่อปานรายการที่16ครับผม หลวงพ่อปานทรงป่าครับผมนี่ รายการที่16นะครับ เดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงนะพี่นะ นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่16ครับผม นี่ ครับ 300 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่17ครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่18ครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นรายการที่19เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนครับผมนี่ รายการที่19นะพี่นะ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนครับผม ครับนี่300 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่20ครับผม นะครับ300 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็น องค์นี้จะเป็นปั๊มหลวงพ่อพรหมหลังเต็มนะพี่นะเขาเรียกอะไรนะผมก็เรียกเขาไม่ถูกแต่องค์นี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆจะเป็นรุ่น2นะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนเนี่ยเขาจะมีตอกไว้ตรงเนี้ย เนี่ยครับเนี่ย เขาจะมีตอกโค้ดอะไรไว้ตรงเนี้ยตรงเห็นไหมเนี่ยครับ จะมีตอกโค้ดไว้อะเนี่ย ตรงเนี้ยต้องแจ้งกัน ไว้ก่อนนะพี่นะไม่ใช่รุ่นแรกนะพี่นะ ตรงเนี้ย นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่22รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่22ครับผม เดี๋ยว แกะแป๊บหนึ่งนะเป็นตลับปิดด้านหลังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับนี่ รายการที่22นะพี่นะองค์นี้ นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่23ครับผม ครับ300 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดรายการที่24ครับผม นะครับผม จะแกะแป๊บนึงนะพี่นะตรงนี้ นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่24นะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับนี่ นะครับ300 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นรายการที่25เนี่ย25นี่ผมให้ไป2องค์นะเป็นปิดตานามิหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคครับผมนี่ ผมให้ไปคู่เลยนะนี่ได้มาคู่ ให้ดูทีละองค์ครับผม แต่ให้ไป2องค์เลยนะรายการที่25เนี่ย ผมได้มาเป็นคู่เงี้ยก็ให้ไปเลยแบบเป็นคู่แบบนี้เลย นี่ครับ ปิดตานามิหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคครับผม นี่ครับ นี่ ให้ไป2องค์แบบนี้เลยนะ นี่300 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นรายการที่26นี่ก็ได้มา2องค์เหมือนกันอันนี้จะเป็นหน้าปกอะไรนะวัดอนงนี่ หน้าปกวัดอนงเนี่ยได้มา2องค์แบบนี้นะ นี่หน้าปกวัดอนง นี่ครับ นี่ได้ไปแบบนี้เลยนะครับผมนี่300 บาทครับผมนี่รายการที่26นะ ต่อไปเป็นรายการที่27นี่จะเป็นปิดตา100 ปีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับผม นี่ แต่องค์นี้เขาเรียกว่าเขาไม่ได้ลงรักนะ เขาไม่ได้จุ่มรักครับผมองค์เนี้ย เนี่ย จะเป็นปิดตา100 ปีนะพี่นะเห็นไหมแต่ตัวหนังสือเขาจะเห็นอยู่100นะพี่นะเนี่ย หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับผมนี่ นะครับ300 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่28ครับผม นะครับ300 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นรายการที่29นี่จะเป็น หลวงพ่อเงินปี2555นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ ปี2555นะครับนี่อุดกิ่งนะมีกิ่งครับผม หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะแต่เป็นปี2555ครับผม นี่ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยครับผมนี่ นะครับ300 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30นี่ก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกปกโพเชียงแสนไหมผมได้มาแบบนี้เลยเนี่ยเขาใส่ถุงซีลไว้แบบนี้เลยนะ ปกโพเชียงแสนไหมแบบเนี้ย นะครับ องค์นี้รายการที่30นะพี่นะ นะครับ 300 บาทครับผมรายการที่30ครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกเรามาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ